สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tanin Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่าเขาคิดถึงเราไหมแล้วก็มาส่องดูความรู้สึกลึกๆในใจเขากันนะคะ อย่างแรกเลยขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นะคะ ใครเป็นคนใหม่ที่เข้ามาก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวฐณินนะคะ โอเค วันนี้มี2กองด้วยกันนะ อ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะ สามารถทักไลน์ข้างล่างมาได้เลยค่ะ จะมีแบบเป็นคลิป 10 คำถาม 1 คำถาม 2 คำถาม 3 คำถาม แล้วก็แบบโทรไลน์นะคะ โอเค วันนี้มีทั้งหมด2 deck 2กองด้วยกัน deck แรกนะคะ สีเขียวนะ จะเลือกผ่านหน้าไพ่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกผ่านเป็นสีคริสตัลก็ได้ กองแรก สีเขียว กองที่2นะคะ เป็นสีฟ้า วิธีการเลือกนะคะ คิดถึงตัวเองคิดถึงเขา ลองหลับตาลงนะคะ ถามคำถามวนๆซ้ำๆลืมตาขึ้นมากองไหน เป็นกองที่เรารู้สึกว่าใช่ที่สุด energy ดึงดูดที่สุดให้เลือกกองนั้นได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่กองแรกสำรับแรกนะคะ สีเขียวหรือว่าหน้าไพ่ใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคนคนนั้นของเรานะคะ ณ วันนี้เอง เขารู้สึกคิดถึงเราไหม แล้วความรู้สึกเขาเป็นอย่างไร ณ วันนี้ตอนนี้เองเขาคิดถึงเราไหม ณ ตอนนี้คนของคุณคิดถึงคุณไหมคะ Judgment คนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณกับคู่ของคุณต้องมี อะไรบางอย่างที่ไม่ได้เหมือนแค่คนรักปกติหรือว่าคนคุยปกติค่ะ มันถูกการมาเจอกันด้วย ถูกโคจรมาเจอกันน่ะด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความเป็นจักรวาลเนาะ บางคนเป็นทวินเฟลม บางคนเป็นคู่กรรม บางคนก็เป็นแบบว่าเป็นคนคุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางคนรักทางไกล คือคุณกับเขาถูกกำหนดมาแล้วว่าจะต้องเจอกัน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าความรักตอนนี้คุณจะดีจะแย่ยังไง แต่คุณถูกกำหนดกันมาแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ บางคนน่ะเป็นรักไม่ชัดเจนเพิ่งจบกับความสัมพันธ์กับเขามาเป็นแฟนเก่านะ บางคนก็เป็นรักสามเศร้านะคะ ไม่ว่าจะฝั่งใดก็ตาม บางคนเพิ่งเจอเพิ่งคุยเพิ่ง คุยกันนะคะ จะบอกได้เลยว่าคนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่นะตอนนี้นะคะ ณ วันนี้เองเขามีความนึกถึงและคิดถึงตัวคุณแน่นอนนะคะ แล้วตัวเขาพยายามส่องเราผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วย ไม่ว่าจะช่องใดก็ตามช่องทางใดๆนะ ส่องได้แค่ไหนแค่นั้น บางคนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์หรือแอบคุยกันอยู่ บอกได้เลยว่าเขากำลังสืบเรื่องราวของคุณ เช่นนำชื่อคุณไป search ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ Google Facebook Instagram คือเขาพยายามจะสืบคุณได้เท่าที่เขาจะสืบ เหมือนเขาอยากรู้ว่าชีวิตคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ชีวิตคุณตอนนี้มีความสัมพันธ์ไหม แล้วก็คุณคิดอะไรเป็นยังไงอยู่ ไพ่ขึ้นว่าเขาอยากรู้ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันไปบล็อกปิดกั้นหรือว่าช่วงนี้ขาดขาดห่างหายกันไปด้วยนะคะ ห่างกันไป เนี่ยเป็น feeling แบบว่ากึ่งเทกึ่งเงียบนะคะ แต่จะบอกได้เลยว่าคนคนนี้ มีความคิดถึงเรานะ แต่ทว่าชีวิตเขาเองอะค่ะ ฝั่งเขาก็เกิดปัญหาขึ้น อาทิเช่นในกรณีรักสามเศร้าเขาอาจจะมีปัญหากับแฟนของเขาหรือว่าคู่ครองของเขาอยู่ ซึ่งเป็นปัญหาครอบครัวทำให้ว่าเขาไม่สามารถกลับมาแบบคุยกับเราได้เหมือนเดิม หรือเขาดูเงียบๆกับเราไปในบางครั้ง หรือบางคนนะคะ ช่วงนี้เองตัวเขาเหนื่อยการงานมากนะคะ เรียนเหนื่อยการงานเหนื่อยชีวิตรู้สึกเหนื่อยๆไม่อยากคุยกับใคร เป็นช่วงการปลีกวิเวก คือเราอาจจะเห็นว่าเขายังใช้ชีวิตปกติ มีไลฟ์สไตล์ปกติ แต่ดวงชะตาเองบอกว่าตัวเขานั้นจริงๆมีความรู้สึกเหนื่อย ความรู้สึกอ่อนเพลียจากเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเรา ก็พานทำให้ความรักความสัมพันธ์เรากับเขาดูห่างเหินกันบ้างในบางครั้ง แต่ใจเขาจริงๆมีความคิดถึงความห่วงหา ความอยากพูดอยากคุยกับตัวเรานะ เราพยายามส่องเราตลอดเวลาเลยจะเห็นได้ว่าตัวเขาเป็นทั้งเด็กถ้วยนะคะ แล้วก็ราชาถ้วย ยังไงก็มีความรู้สึกคิดถึงเราแน่นอน confirm 100% ว่ากองนี้ ยังไงคนคนนั้นของคุณก็คิดถึงคุณนะคะ แล้วเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย บางคนคุณคุยกับผู้ใหญ่หรือคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูงมาก เขามีความเป็นผู้ใหญ่มาก แล้วเขาไม่ใช่คนที่จะมางอแงว่าคิดถึงจะมาต้องพิมพ์หาว่าคิดถึง แต่เขามองว่าคิดถึงก็เก็บไว้ในใจ เขาทนได้ เขายังอยู่กับเหตุการณ์แบบนี้ได้ เรามาส่องความรู้สึกเขากันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ณ ตอนนี้ คนคนนี้รู้สึกยังไงกับเราคะ ไพ่เดิมเลย Judgment ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ ท่านินขอบอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วค่ะ ถ้าเขายังอยู่ในชีวิตคุณก็ถือว่าดีไปดวงชะตายังต้องมีบุญมีกรรมร่วมกัน ถ้าห่างออกไปแล้ว บอกได้เลยว่า สวรรค์เทวดานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราก็คงผลักไสเขาออกไปนั่นแหละนะ ท่านินขอดูซิ ไพ่กระชอสุดๆ เขารู้สึกยังไงกับเรา กรณีแรกนะคะ ถ้าคุณกับเขาคบหาดูใจกันจะแบ่งเป็นกรณีแรกคบกัน กรณีที่2ไม่ได้คบนะ กรณีแรกนะคะ ถ้าคุณกับเขาคบหาดูใจกันแล้ว จะบอกได้เลยว่าเขารักคุณมากๆ มีความรัก มีความผูกพัน มีความคิดถึง แต่ชีวิตเขาเองเหนื่อยมากเลยค่ะ เหนื่อยกับการต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่ บางคนนะเขาต้องไปทำงานไกลบ้านทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศ บางคนเขามีสิ่งภาระที่เขาต้องเคลียร์ต้องจัดการเรื่องงาน ปัญหาชีวิตเยอะมากเลยค่ะ เขาอาจจะเป็นความหวังของพ่อบ้านที่บ้านก็ได้ เป็นเสาหลักของครอบครัวในอนาคต หรือเป็นคนที่ลูกที่ที่บ้านกำลังมองว่าเฮ้ยจะต้องเป็นเสาหลักนะ ในอนาคตจะต้องดูแลพ่อแม่พี่น้อง เขามีปัญหาตรงนั้นอยู่นะคะ ในกรณีคุณคบหาดูใจกันแล้วนะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ Tanin บอกได้เลยว่าถ้าคุณไม่ได้คบหาดูใจกับเขา ลองสืบดูนะว่าเขามีครอบครัวมีแฟนมีอะไรอยู่แล้วไหม ถ้าเขามีอยู่แล้วบอกได้เลยว่าให้ระวังไว้นะคะ ว่าช่วงนี้เขาก็ติดปัญหาตรงนั้นแหละ ที่ทำให้เงียบห่างหายจากคุณไป แต่ถ้าเขาโสดชัวร์โสดจริงโสดจังนะ บอกได้ว่าเขามีปัญหากับเรื่องที่บ้านพ่อแม่พี่น้องเขานะคะ เขามีภาระหนี้สิน มีภาระเงินทอง หรือว่ามีภาระบางเรื่องมีงานมีธุรกิจที่ต้องไปจัดการอยู่ ก็ทำให้ไม่สามารถติดต่อกับเราได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะมารักเราได้เต็มที่ 100% เหมือนสมัยก่อน แต่ว่าใจจริงๆก็มีความรู้สึกดีความคิดถึงเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ระหว่างเราและเขากันเลย July นะคะ กรกฎาคม เดือนที่เกี่ยวข้องกับเราและเขา January มกราค่ะ May พฤษภา November พฤศจิกา August สิงหา ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ Sagittarius นะคะ ราศีธนู Cancer กรกฎ ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม Scorpio พิจิกนะคะ เดือนที่เกี่ยวข้องกับวันที่เกี่ยวข้องกับเราและเขาวันที่ 1 วันที่ 7 วันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 11 13 25 4 9 19 29 30 31 และ 17 ค่ะ ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครสนใจดูดวงสามารถติดต่อทักไลน์มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ที่กองที่2สำรับที่2นะคะ สีฟ้านะกับหน้าไพ่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าณวันนี้ตอนนี้นะ คนคนนั้นของคุณที่คุณนึกถึงอยู่ เขาคิดถึงคุณไหม คนคนนั้นของคุณที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ณ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม High Priestess กองนี้นะ โอกาสเป็นไปได้มากเลยว่าคนที่คุณนึกถึงหรือคิดถึงอยู่เนี่ย อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือตัวเขาเองเป็นคนที่รักครอบครัวมาก รักพ่อแม่พี่น้องตัวเองมาก โอ้ยบางคนความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะเงียบนิ่งหายจบบล็อกขาดการติดต่อกันมาสักพักหนึ่งนะเนี่ย บางคนนะคะ on on off off คุยคุยหายหายคุยคุยหายหายนะ บางคนเพิ่งหายกันไปเลย แต่ไม่ว่าจะกลับมายังไงนะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขามันไม่เคยจบกันน่ะ คือต่อให้ on off กี่รอบก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมเป็นเหมือนเดิม ถ้านินมองว่าคนที่เงียบหายไปก็มีเกณฑ์จะกลับมาในอนาคตนะคะ บางคนคุยกับชาวต่างชาติรักทางไกลด้วยก็ได้นะ แต่ถ้าใครคุยกับชาวต่างชาติรักทางไกลก็บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาก็ยังโอเคอยู่ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติอะ คนคนนั้นอะค่อนข้างมีความชอบมีความรักให้คุณมากๆ แต่เขาเป็นคนบ้าการบ้างานมากเลยค่ะ โอเค คนที่เลือกกองนี้สำหรับนี้นะคะ คนคนนั้นของคุณมีความนึกถึงตัวคุณ แต่ท่านินไม่ใช้คำว่าคิดถึงนะคะ ใช้คำว่านึกถึงเพราะตัวเขาเองดูช่วงเนี้ยไม่พร้อมที่จะคิดถึงใครหรือโฟกัสที่ใครเลยนอกจากชีวิตตัวเอง ครอบครัวตัวเอง หน้าที่การงานการเรียนของตัวเอง เขาเป็นคนที่ไม่ได้ไว้ใจคนง่ายๆ เป็นคนขี้ระแวง ขี้ระวังนะคะ แล้วก็ระวังตัวเสมอ ความสัมพันธ์คุณกับเขาค่อนข้าง on on off off มามาหายหายหรือเป็นรักไม่ค่อยชัดเจนนะ ใครนะคะที่เป็นแฟนกันก็บอกได้เลยว่าเขาก็รักคุณจริงๆ ส่วนใครเป็นภรรยาน้อยนะคะ เป็นมือที่3 เป็นรักสามเศร้าเนี่ย ก็จะบอกได้เลยว่าเขาก็ยังมีความคิดถึงนึกถึงตัวเรานั่นแหละ แต่ถ้าว่า ครอบครัวเขาเหมือนเขาไปโฟกัสที่จุดนั้นนะคะ มากกว่าเรานิดนึงด้วยว่าเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องเคลียร์ที่ต้องจัดการเนาะ ฐณินมองว่าคนคนนี้คนที่เลือกกองนี้นะคะ คนคนนั้นของคุณมีความนึกถึงคุณ แต่ว่าเขายังไม่พร้อม ที่จะพูดคุยยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเลย เนื่องจากตัวเขาเองมีภาระหน้าที่มีสิ่งที่เขาต้องเคลียร์ต้องจัดการ และเขามองว่าการที่ว่าจะต้องทำให้ความรักความสัมพันธ์มันปวดหัวมากกว่าเดิม หรือว่าจะต้องมานั่งแคร์กันเยอะๆ มาต้องคิดถึงกันตลอดเนี่ย มันไม่ใช่สไตล์เขาเลย เขาเป็นคนที่คิดถึงก็คิดถึง ไม่คิดถึงก็จะไปโฟกัสที่จุดอื่น แล้วก็เป็นคนที่ไม่สามารถทำหลายๆอย่างได้พร้อมกัน อาทิเช่น เขาทำงานเขาก็จะไปโฟกัสที่งานเลยพักหนึ่งนะคะ หลังจากทำงานเสร็จอาจจะกลับมาคิดถึงเราหรือว่ามานึกถึงตัวเรามากๆก็ได้ แต่ณตอนนี้เองนะคะ เขามีความนึกถึงตัวเราอยู่ ฐณินขอดูซินึกถึงอะไร นึกถึงเวลาที่เราอยู่กับเขา คุยด้วยกัน อยู่ด้วยกัน บางคนคุยกันเขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะ แม้กระทั่งเป็นช่วงเวลาที่มันไม่ได้นานมากอะไรมาก เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากเลย เราเป็นเหมือนแฟนเขาคนหนึ่ง เป็นเหมือนคนรักเขาคนหนึ่ง เขามีความสุขสนุกสนานที่ได้พูดคุยกับเรา บางคนถ้าเคยเจอกันแล้ว เขาอยากบอกว่าเขาแฮปปี้มากๆนะคะ เวลาใช้เวลาร่วมอยู่กับเรา เราเองก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งในสายตาเขา แต่แค่หน้าว่าณวันนี้เองเขายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจที่จะก้าวเดินต่อไปในความรักกับตัวเราในกรณีที่ไม่ได้คบนะ เขารู้สึกว่าเขามีภาระหน้าที่ มีสิ่งอื่นๆ สิ่งต่างๆที่ต้องเคลียร์ที่ต้องจัดการ ทำให้เขาเป็นแฮงแมนนะคะ ถึงบอกว่าบางคนกองแล้วมีเกณฑ์เขาเงียบหายไปจากตัวเรานะ แล้วก็ดูเขาไม่ค่อยทำอะไรในความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ช่วงนี้ หรือว่า slow down ความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างดูช้าไปหมด ดูไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้าเลย แต่ตัวเขาเองก็คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเราที่มีความสนุกสนุกด้วยกันได้พูดคุยกัน แต่ตัวเขาดูเป็นคนมีลับลมคมในมากเลย ขอดูว่าลับลมคมในอะไร บางคนเองอ่ะเขาอาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆของเขาที่คาราคาซังอยู่ แล้วเขากำลังจะไปเคลียร์ไปจัดการ เพื่อให้ตัวเขาได้มาหาเราได้มาพบเจอกับเราได้มาสานความสัมพันธ์กับเราหรือว่า มาเดินต่อกับตัวเรานะคะ เขากำลังไปเคลียร์ความสัมพันธ์เก่าๆ บางคนอาจจะยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ ลืมความสัมพันธ์เก่าไม่ได้ แต่ช่วงเนี้ยที่เขาเงียบๆหรือว่าความสัมพันธ์เรากับเขาไม่พัฒนา มันเป็นช่วงเวลาที่ว่าเขากำลังไปจัดการในโซนนั้นอยู่นะคะ ไปจัดการคนคนนั้นเพื่อให้เขาได้มาสานความสัมพันธ์กับเรา หรือว่ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับเราให้ดีขึ้น อันนี้ขอดูสิคะว่าคนคนนั้นของเรารู้สึกยังไงกับเราณวันนี้ตอนนี้ขอเช็คความรู้สึกเขา The World มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติรักทางไกลนะคะ คนเก่งภาษาคนเดินทางบ่อยก็ได้นะ ทำงานด้านโลจิสติก การติดต่อสื่อสาร เซลล์นะคะ การค้าขายรถยนต์ เขารู้สึกไม่ค่อยพร้อมคุยกับเราเท่าไหร่เลยอะ เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่สามารถเคลียร์ปัญหาเขาได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน การเรียน ครอบครัว ความรัก แฟนเก่า ถ้าเขาเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นไม่จบนะคะ เขาไม่อยากคุยกับเราเลยช่วงนี้ เพราะ เขาต้องการเคลียร์จบเป็นทีละเรื่อง เพราะบอกแล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่จะจัดการทุกปัญหาพร้อมกันได้ เขาจะต้องเคลียร์เรื่องหนึ่งก่อนถึงจะมาต่อเรื่องสอง ความรู้สึกเขาที่มีต่อเรานะตอนนี้ Tanin มองว่าเขาเองก็มีความสนใจตัวเรานะคะ แต่เขามีระยะกับเราค่อนข้างมาก เขารู้สึกว่าณวันนี้เขายังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือยังไม่พร้อมจะเดินต่อ เขาต้องการเวลาหายใจนิดนึงขอเวลาไปเคลียร์ปัญหาต่างๆของเขา แล้วถ้าเขาเคลียร์เสร็จ ถ้าเขาอยากกลับมา เดี๋ยวเขาจะกลับมาด้วยตัวของเขาเอง เราเป็นสิ่งหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่เขายังคิดถึงอยู่ในหัวใจเสมอ แต่แค่ว่าณวันนี้เองนะคะ จิตใจของเขามันไปโฟกัสที่ปัญหาที่เขาต้องแก้ไข บางคนถ้าคนรักของคุณไปนอกใจไปมีคนอื่น ก็บอกได้เลยว่าเขาเองก็จะไปจัดการนะคะ หรือว่าแก้ไขปัญหากับอีกฝ่ายหนึ่งให้คุณนะคะ เพื่อจะได้มา เขาจะได้โสดชัวร์โสดจริง เพื่อจะได้มาสานความสัมพันธ์ต่อกับคุณ หรือว่ามาดูต่อว่าจะเป็นยังไงต่อกับเรานะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณและเขากันเลยนะคะ แล้วก็เดือนที่เกี่ยวข้อง December ธันวาคมค่ะ March มีนา April เมษา July กรกฎา August สิงหา ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับเราและเขา ไฟธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Gemini มิถุน Aries ราศีเมษ Water ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก วันที่เกี่ยวข้องกับเราและเขา 11 22 1 31 24 23 3 13 12 4 6 7 8 10 14 17 24 29 และ 27 ค่ะ ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครสนใจดูดวงสามารถติดต่อทักไลน์มาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ